นี่คือสมการที่ให้กำเนิดฟิสิกส์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน มาดูกันนะครับว่ามันมาจากไหน ถ้าผมถามว่าทฤษฎีที่ล้ำที่สุดในฟิสิกส์ในตอนนี้คืออะไร หลายคนน่าจะคิดถึง quantumphysics แต่ quantumphysics จริงๆแล้วเป็นทฤษฎีที่มีอายุมากกว่า 100 ปีแล้ว ทฤษฎีที่ล้ำที่สุดในปัจจุบันก็มาจาก quantumphysics แต่ว่าเรายกระดับมันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งให้กลายเป็น quantum field theory ซึ่งสมการนี้ Dirac's equation คือจุดเริ่มต้นของมัน ในช่วงปี 1920 เรามีทฤษฎีของฟิสิกส์หลักๆอยู่ 2 อัน ทฤษฎีของ quantumphysics ที่อธิบายสิ่งเล็กๆ แล้วก็ทฤษฎี relativity ของไอน์สไตน์ที่อธิบายสิ่งที่ใหญ่มากๆ แน่นอนนักฟิสิกส์ก็เลยอยากได้ทฤษฎีอันเดียวที่สามารถอธิบายทุกอย่างได้ ซึ่งนักฟิสิกส์หลายคนก็พยายามเอา 2 ทฤษฎีนี้มารวมกัน ซึ่งไม่มีใครสามารถทำได้เลย จนกว่า Paul Dirac จะมาเจอปัญหานี้ ตอนที่นักฟิสิกส์คนอื่นพยายามแก้ปัญหานี้ เขาจะคิดถึงสมการอันนี้ก่อน ซึ่งคือเวอร์ชันเต็มของสมการ E เท่ากับ mc squared เพราะว่าสมการนี้มันสำคัญมากๆในทฤษฎีของไอน์สไตน์ เขาก็เลยพยายามสร้างทฤษฎีโดยการเปลี่ยนสมการนี้ให้กลายเป็นสมการควอนตัม ซึ่งทุกคนที่พยายามทำแบบนี้ได้ล้มเหลว สมการของเขาจะให้ผลลัพธ์แปลกๆ อย่างเช่น particle ที่มีความเป็นไปได้ที่ติดลบ แต่ตอนที่ Paul Dirac มาเจอปัญหานี้ เขาได้คิดอีกวิธีหนึ่ง แทนที่ Dirac จะเริ่มจากสมการของไอน์สไตน์เหมือนคนอื่น เขาคิดว่าเขาอยากให้สมการของเขาหน้าตาเป็นยังไง เขาก็เลยเขียนสมการนี้ออกมา ที่มี property ทุกอย่างที่เขาอยากได้ ก่อนที่เขาจะคิดถึงทฤษฎีของไอน์สไตน์อีก แต่ยังไงก็ตาม ถ้าสมการของเขาจะเป็นไปตามทฤษฎีของไอน์สไตน์ได้ สมการแบบนี้ก็ต้องโผล่ขึ้นมาสักที่หนึ่ง เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าสมการของเขาเป็นสมการกำลังหนึ่ง แต่สมการของไอน์สไตน์เป็นสมการกำลังสอง งั้นถ้าเขาเอาสมการอันนี้ของเขาที่เป็นกำลังหนึ่งมายกกำลังสอง มันก็ควรจะได้ทฤษฎีของไอน์สไตน์กลับมา เขาก็เลยต้องไปหาว่าค่าคงที่ในสมการของเขาจะต้องเป็นอะไรบ้าง เพื่อให้มันเป็นไปตามทฤษฎีของไอน์สไตน์ เขาก็เลยได้ออกมาเป็นสมการที่เราเรียกว่า Dirac's equation ซึ่งคือหนึ่งในสมการที่สวยงามที่สุดในฟิสิกส์ สมการนี้บอกเราว่าอิเล็กตรอนที่พลังงานสูงมีพฤติกรรมยังไง มันบอกเราว่าค่าสปินของอิเล็กตรอนมันมาจากไหน และมันก็บอกเราว่ามันต้องมีสสารประเภทหนึ่งที่ในตอนนั้นเราไม่เคยเห็นมาก่อน ที่ตรงกันข้ามกับอิเล็กตรอน ซึ่งเรารู้แล้วว่าสสารอันนี้ก็คือโพซิตรอน ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูเพิ่มได้นะครับ